Ragnarok Origin ในปี 2025 จะมีอะไรบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับ ตอนนี้ RO เนี่ยก็ได้มีการปล่อยคลิปออกมานะครับ เป็นคลิปสวัสดีวันตรุษจีนนั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของการ recap นะครับว่าในปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยเกมเนี่ยได้มีการเปิดเซิร์ฟเวอร์อะไรบ้างนะครับผม รวมถึงแบบว่ามี patch อะไรใหญ่ๆบ้าง อย่างเช่นพวกเกาะแมวซากุระวาวหรือวิกแลนด์หรือ Gunslinger อะไรแบบนี้นะครับผมก็เป็น patch ที่ recap ออกมานะครับ รวมถึงการ collab ทั้ง 3 เรื่องนะครับที่มีการเกิดขึ้นในปี 2024 นั่นเองนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ใจความสำคัญของคลิปนี้ครับ ใจความสำคัญหลักๆของคลิปนี้เนี่ยก็คือการ spoil ว่าในปี 2025 เนี่ย Ragnarok Origin เนี่ยจะมีการพัฒนาไปในทิศทางไหนหรือว่ามีอะไรมาบ้างนั่นเองครับ ซึ่งในปี 2025 นี้นะครับผมเขาก็จะมีการปล่อย expansion ทั้งหมด 2 เมืองหลักๆด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Hugel นะครับซึ่งเป็นเมืองที่มีอยู่ใน Ragnarok ออนไลน์ปกติอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดใครที่เคยเล่น ROPC ก็จะรู้ดีว่าเมืองนี้เป็นอย่างไรนะครับ กับอีกอันนึงก็จะเป็น Land of Ninja นั่นเองนะครับ และพร้อมกันครับกับ patch Hugel เนี่ยก็จะมีการปล่อยอาชีพใหม่อย่าง Super Novice มานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่หลายๆคนรอคอยนะครับ ในคลิปนี้ก็ทำให้เราได้เห็นแล้วว่าเอ้ย มันมี artwork ออกมาแล้วนะ เขาดีไซน์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็รอเล่นกันได้เลยนะครับในปีนี้นั่นเองนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ ก็ยังมีดีไซน์ของรูปทรงเมืองต่างๆนะครับ หรือว่าตึกราวบ้านช่องต่างๆ รวมถึง feel map ข้างนอก ให้เพื่อนๆได้เห็นกันด้วยว่า Hugel ใน RO เนี่ยจะดีไซน์ออกมาเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ รวมถึงบอสครับ เดทาเดลอสนะครับ ก็ได้มาถึง ROO แล้วนะครับ มังกรแดงของเรานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแรนกิสนะครับ ซึ่งอันนี้หลายๆคนก็น่าจะได้เห็นไปแล้วนะครับในพวก TOC นั่นเองครับ และการมาของบอสใหม่แน่นอนว่าก็จะต้องมีพวกการ์ดอะไรต่างๆ ใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นพวก NPC แล้วก็ gameplay ใหม่ๆ เนื้อเรื่องของ map Hugel นั่นเองนะครับ อันนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะครับผมว่าเนื้อเรื่องในเวอร์ชัน RO เนี่ยจะเป็นอย่างไรครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการแข่งนะครับในปี 2025 นะครับผมว่าจะมีแข่งอะไรนะครับหลักๆเนี่ยเขาก็จะพูดว่าเอ้ยในปีที่แล้วเนี่ยเขาแข่งกันไปเยอะมากโอดินวอลคิลี่ทออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็รวมถึงแบบวอลฮอลล่าด้วยนะครับรอบนี้เนี่ยเขาจะไปโฟกัสกับการแข่งแบบ GVG ทัวร์นาเมนต์นะครับหรือว่าโลกิครับที่เรารอกันมาโคตรนานนะครับเขาบอกว่าจะมาในปีนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูว่ามันจะทำออกมาแบบไหนแล้วจะสนุกหรือเปล่านั่นเองนะครับแล้วอันนี้ก็จะมีการ recap ถึงตอนที่เรามาแข่ง Valhalla World Cup ที่ประเทศไทยด้วยนะผมว่าเอ้ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับบรรยากาศในงานเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่เขามีการบอกในคลิปนี้นะครับผมก็คือจะมีการเพิ่มโหมด PVP ใหม่นะครับที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเลือก build เลือก job ของตัวเองมาแข่งขันกันได้ อารมณ์คล้ายๆกับตอน Valhalla นั่นแหละนะครับก็คิดว่าอาจจะเป็นการแข่งขันแบบเท่าเทียมกันนั่นเองครับโอเคครับ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับที่ทางเกมเนี่ยได้มีการประกาศออกมาในช่วงต้นปี 2025 นั่นเองนะครับผมว่าในปีนี้เนี่ยจะมี patch ใหญ่ๆ patch อะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดของแต่ละ patch กันได้เลยนะครับผมว่าแต่ละอย่างที่จะมาเนี่ยจะมีการพัฒนาไปยังไงนะครับในส่วนของเกม Ragnarok Origin นั่นเองครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปข่าวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Ragnarok Origin ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ